พี่น้องงามหลาย โซ ปาติเถอะ งามกระดอกพุ่นน่ะ กองพเนินนะจ้า เอาไปเถอะนะ เอาไปให้เรียบรับทราบ ลิตกราน เผื่อเผื่อว่าอันนี้คือตัดเพราะว่าเผื่อว่ากลับไปไม่ทันเงี้ย ได้โกยให้เขาไปเลยจ้ะ ทั้งตัดไปเงี้ย เพราะเขามาเอาตอนเย็นไง เสร็จ สวย นี่จ้าอันเดียวกันใหญ่ สองอันหลบมุมอยู่ตรงนี้จ้า โอ้ย ถึกไม้ทับอยู่พี่น้อง จึงได้แม่แปงจะเอามือแงะได้กัน เออขึ้นมา ทั้งยวง สวย หลบมุมดีมากจ้ะพี่น้อง นั่นนะ ปาติโท พุ่นนะ ไงไงแอบดีดีพี่น้อง ขา พุ่นนะ เปิดก่อนเปิดก่อน อืมสวยงาม หลบมุมดีดีพี่น้อง นะ พี่น้องเอ้ยมันเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งแล้วจ้า ฝนตกใส่มันเมื่อคืนเนี่ยมันฟื้นเนี่ยเห็นปะ แห้งแล้วไปตาก อืม โอ้ยเนาะถือว่าได้เลย แม่ใหญ่แม่ใหญ่เบิ่ง ขาเพิ่นด้วย น่ะ ขาอวบหลาย อืม ดอกนี่ไหม ทุกคนดูสิ นะ อันนี้ก็น้อยอันนี้ก่อน นี่รุดแล้วสร้าง พุนา ขางามกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยขา หลบมุมอยู่พุ่น นี่ นะ Den är inte så fin. Mm. วัยรุ่น ทุกคน คุณพ่อมาเดินเหยียบไปแล้ว พี่น้อง ป้านาอาจ๋าดู งามหลาย เห็นนะ เก็บกันเลยเฮ้า เอาขาให้ได้ขางามกระโดด ขาเริ่มเน่าแล้วไหม อืม
Går upp på kullen. Jag glömde granarna där uppe.
ปาดเถอะ งามกระดอก กองกันอยู่อายุ นี่เด้อแมงวันจ้า อึ หมดแล้ว พุ่นน่ะ เฮ็ดเกือบบ่รอด ขาเพิ่น ขาเฮ็ด เพิ่นเกิดจนเฒ่าจนแล้วเขาเหี่ยว เหี่ยวแดดเบิด <laughs> มา สีเหลืองอ่องต้องงามกระดอกกระเดีย นะ นี่ เฮ็ดข้างทางง่ายคักแท้ ปาดติโทพี่น้อง ปาดติโทบ่มีผู้ใดมาสังเกตเขาเนาะ นี่ แตกหน่อยหนึ่งก็สร้างมันนี่เห็นบ่เนี่ย ลบอยู่ดีคัก จุ่มยุ่มเลยเฮา บอกแล้วเจอน้อยเดียวเนี่ย แบกออกนี่บักเอฟบักอัพ นี่มันแตกถ่าแล้วเด้อ น่ะ แตกแย่งตาเนี่ยเด้อพี่น้อง พอแตกแล้วนี่ก็เอาไปตาก นี่ นี่ เก็บเห็ดข้างทางพี่น้องชุ่มฉ่ำใจ อืม นะ ความสุขคนได้เก็บเห็ดข้างทางพี่น้อง แตกจะลุงป้านะอาจ้า อีกไม่เดียวก็แตกแล้วดอกเพิ่นนะ เหี่ยวนะคะแม่แป้งไปตาก ตากต่อที่บ้าน นะ นี่จ้ะทุกคนแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่แป้งขอใช้มีดนะคะ โอ้กิ๊กา ตามมาอีกแล้ว
Titta du där?
Absolut. Den kanten vi har inte vi har inte kollat. โอ้ มีดมันถือหินไหมพี่น้อง ทางกรูดกรูดอ่ะ มันจะ มัน มันมีแต่ก้อนหินสิจ้ะ ยืยสี่เดือน นี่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  เขาอยากย่านเจ้า เออ คุณนะพี่น้องค่ะ มีแต่บกอวดบกเอฟบกอัพ คุณนะ ว้าวพี่น้องจ๋า ได้เวลากลับไปส่งของแล้วพี่น้องบลูแบร์ก็ได้แล้วเฮ็ดก็ที่ได้ คุณนะ สวยอ ลังมากเลย
Kom igen. Kom igen.
Här också, kolla.
Ja, det är.
นี่พี่น้องงามหลาย โธ่
Ja.
ทีละสามอันรวด นี่ หอบเลยเฮา นี่จ้ะ นี่อีก นี่อีก นี่นี่อีกจ้าพี่น้อง คนละแฮออกซะ
Det också.
อืม อ่า นี่ อุ้ยเออเยอะมาใส่แห่ เริ่มเยอะมา ว้ายแอบพี่น้อง อู้นงามกระดอกกระเดีย อืม โซ่ พุ่นน่ะ กองพเนินนะจ้า ดูนะพี่น้อง แอบดีคัก พูน นี่จ้า อืม เห็นบ่น้อแนมเห็นบ่น้อพี่น้องจ้า เขาแอบดีคักโอ้ยพาเครื่องเลย ต้องเอาหญ้าออกขันพาเครื่องเลยจ้ะ หญ้า ขึ้น อันนี้ไม่ได้ ดูนะ น้ำหญ้าเนี่ยพี่น้อง แต่หญ้าเนี่ย เพิ่นนะ แอบอยู่ตะมุตะมิเต็มเลยพี่น้อง เก็บเก็บ ตากเอาอันนี้ โอ้ โอ้ถึง ดูสิคะพี่น้องไงคะ จะเริ่มเห็นไหม เขาบ่ได้น้ำเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ดูจ้ะพี่น้อง ไงคักแต่เขาบ่ได้น้ำเบิ่งดูแห้งหมดแล้ว ดูนะ คุณ แห้งจน ใหญ่มากจ้ะพี่น้อง ทุกคนมาถึงสวนอีกแล้วจ้ามามาเลาะสวนอีกแล้ว มาเก็บลูกเชอรี่กันจ้า เชอรี่สุกเต็มต้นเลยจ้าพุ่น อืม จิ้มจิ้มนะฮะ อืม เก็บไปพอกินพอเฮา ไปเพิ่มกันนะคะ ไปเพิ่มกับไอ้ที่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็เมื่อวานนะ แม่แป้งจะเอาไปตีมกันแม่แป้งจะเฮ็ดไอ้แยมนะคะ ไอ้สตรอเบอรี่ที่แม่แป้งเก็บแม่แป้งก็ทำเป็นแยมสตรอเบอรี่ไปแล้วนะคะ อ่าที่เก็บมาจากบ้านป้าบ้านสตรอเบอรี่ที่เก็บมาจากบ้านปู่ย่านะคะแม่แป้งก็ทำแยมไปแล้วนะคะ ไป อันนี้ไปทำแยมกันอีกปะ แม่มาเก็บแตงกวาไปตำส้มตำพี่น้องตำแตงเนาะกินกับข้าวเนาะ อ่าได้กินแล้วผลผลิต <laughs> ต้นเดียวนี่แหละจ้ะ โอ้คือบ่ขาด เออคือนี่จ้ะ ไปอีกลูกหนึ่งดีกว่าพ่อไปกินกับ ขนมปังเขา เออ ไป ทุกคนมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่มาทำต้มยำกินนะคะ ต้มยำปลาทูสดกินนะคะ ก็ไม่ได้เผ็ดมากเพราะว่าน้องเคนจะกินด้วย อันนี้คือเห็ดจากที่เหลือนะคะ แม่แป้งจะเอาไปฝากที่ว่าเก็บวันนี้นะคะ ส่งลูกค้าหมดแล้วแม่แป้งรีบมาทำรีบ อันนี้แม่แป้งลืมให้ดูเลยว่าได้เท่าไหร่นะคะ สรุปส่งไปให้เขาตั้งสามกิโลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ที่เหลือแม่แป้งทำความสะอาดแล้วเนี่ย อันนี้คือที่เราไม่เอาแล้วนะ คือไม่ใช่ไม่เอานะคะ คือที่เหลือนะคะ แม่แป้งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แม่แป้งจะเอาไปให้คุณ คุณปู่หรือว่าคุณลุงนะคะ ที่ว่าเป็นคนไข้ของแม่แป้งที่แกเป็นอ่าสโตรกนะคะ แกอยากกินมาก แม่แป้งสัญญากับแกไว้แล้ว ก่อนที่แม่แป้งจะมาพักร้อนนะคะ เดี๋ยวแม่แป้งจะไปเยี่ยมชปิงไปเก็บบลูเบอรี่ แต่จะแวะเอาไปให้แกก่อนเนาะ แกคงดีใจมากเลย ทั้งหมดนี้แหละจ้า แบ่งไปให้ตาให้ยายให้ปู่ให้คนไข้กินนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถไปหากินเองได้นะคะ การทำบุญไม่จำเป็นไปทำแค่ที่วัดนะคะทำที่ไหนก็ได้นะคะ แค่ใจบริสุทธิ์ก็พอ จ้า ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ